วันตรุษจีนของคนทั่วไปนะครับคือวันเฉลิมฉลองหรือว่าวันปีใหม่ของคนจีนนั่นเองนะครับแต่กลับกันแล้ววันตรุษจีนของโมอายนั้นก็คือวันทำเสื้อใหม่มาขายสำหรับใครที่ยังไม่มีเสื้อนะครับสามารถมาซื้อเสื้อของโมอายได้ในกลุ่มเลยนะฮะนี่เป็นไงโคตรเท่นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการซื้อครับสามารถเข้ากลุ่มมาแล้วก็ซื้อได้เลยหรือว่ากดไปที่ตัวละครโมอายแล้วก็ก๊อปชุดไปได้เลยนะครับโอเคแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวเราไปเข้า intro ดีกว่า Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้มแถมมีบริการกด game pass แบบต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ไอ ดี เล่น แต่ไม่อยากฟาร์มเอง ทางร้านก็จะมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Blox Fruits อีกแล้วนะครับผมผมได้ทำการนั่งคิดนอนคิดมาสักพักหนึ่งแล้วว่าจะทำดีไหมสำหรับคอนเทนต์นี้นะฮะก็คือการทำโพ วี สอง นั่นเองนะฮะเพราะว่ามันต้องลงดันนะครับผมก็เลยคิดหนักนิดหน่อยนะครับเนื่องจากไม่ค่อยจะมีคนช่วยเท่าไหร่ปกติเราอัดคลิปนี่ก็แบบบางทีไม่ดึกเกินไปก็ผมอัดคลิปตอนที่เด็กน้อยไปโรงเรียนกันหมดนะเพราะงั้นไม่มีใครช่วยผมลงดันเลยโอเคแต่ว่าวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้วิธีการจอยคนดูเข้าไปแล้วก็ลองขอให้เขาช่วยผมในการลงดันดูนะฮะว่าเราจะทำผลสายฟ้าตื่นครบทุก skill แล้วก็ทำโพ วี สอง ได้หรือเปล่าซึ่งวิธีการทำโพ วี สอง เนี่ยมันก็ง่ายๆนะฮะเพียงแค่เราต้องมีโพ วี หนึ่ง แล้วก็ผลสายฟ้านะสรุปเลยก็คือต้องมีโพ วี หนึ่ง skill ครบแล้วก็ผลสายฟ้า skill ครบนะฮะจากนั้นก็ลงดันไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะถึง skill สุดท้ายของผลสายฟ้านะฮะอย่างแรกเลยนะฮะบอสไม่เกิดอีกแล้วบอสไม่เกิดอีกแล้วเพราะงั้นต้องช่วยกันซื้อเสื้อโมไอนะฮะโมไอจะได้มีงบ Robux ในการเสกบอสนั่นเองตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วครับเสกได้อีกรอบเดียวเท่านั้นโอเคกดเสกเลยแล้วกันแล้วผมก็ได้กลับมาใช้เป็นในเรื่องของหมัด God Human นะฮะเนื่องจากหมัด God Human มันแรงนะเออมันแรงแล้วมันก็แบบ พี วี พี ได้ดีนะมันต่อ combo ได้ดีเคาะโอเคน่าจะได้น่าจะได้ เออเรียบร้อยฮะน่าจะได้ skill สัก สองสาม skill นะฮะไปเดี๋ยวเราเนี่ยแวะไปที่เกาะอื่นเลยนะครับ ฟ้าผ่า สามพัน damage ผมว่าใช้เป็นในเรื่องของผลพระก่อนดีกว่านะครับมาอือ แล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดว่าคลิปกระตุกหรือว่า lag เนี่ยต้องขออภัยนะฮะผมแก้ไม่ได้นั่นเองโอเคใกล้ละใกล้ละอีกนิดเดียวครับเดี๋ยวเรากลับร่างก่อนกลับร่างไงโอเค ฟ้าผ่าโอ้โหไม่ตายด้วยนี่แน่เรียบร้อยโอเคบอสช้างก็พร้อมแล้วนะครับ อือเรียบร้อยโอ้ได้ของมาด้วยนะครับแต่ว่ามีแล้วอีกแล้วแล้วบอสตัวต่อมาก็คือคาเวนดิสนะครับเดี๋ยวนะอะไรแวบๆ <laughs> ผมเห็นอะไรแวบๆขอหน่อยละกันนะฮะ elite อืมบอส elite damage แรงมาก นี่แน่ โอ้โหโอ้ผลแมกมา นี่ไกลแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โอ้โอ้ ช็อตเลยเรียบร้อยฮะต่อมาครับก็คือบอสคาวินดิสนะครับแป๊บหนึ่งครับผมเปลี่ยนผลก่อนผลพระมาทีนี้แหละทีนี้แหละเอ้ยมันเข้ามาหาเองเลย อืมโอ้โหแรงแรงนะเนี่ยแล้วก็หลังจากตีบอสตัวนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยต้องไปจัดการกับบอสริวมาด้วยนะฮะ ซึ่งมีคนดูเนี่ยท้วงหลายคลิปมากเลยทำไมพี่ไม่เอามันสักทีนะครับไม่จัดการมันสักทีซึ่งผมก็ลืมนะตอนนี้บอสก็ใกล้ตายแล้วนะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่บอสนะครับที่ใกล้จะตายก็คือผมก็ใกล้ตายเหมือนกันแป๊บนึงครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนผลก่อน ดูดเลย ยู เอฟ โอ นี่แน่ไฟช็อตเอาไม่โดนนี่โอ้โห แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นๆสิรีบร้อนนะเราอะเฮ้ยคนวิ่งวิ่งไม่ทันแล้วน้องใจเย็นก่อน เอออู้กูจะจัดการได้ลำบากจริงๆเลยตัวนี้ตอนนี้ขาดอีกแค่ห้าสิบ mastery นะครับนิดเดียวนิดเดียวถือว่าเป็นผลที่ใช้ mastery ค่อนข้างน้อยเลยนะครับไม่เหมือนผลอะไรไม่รู้นะที่มันแบบผลกากๆอะแต่ว่าใช้ mastery ตั้งสามร้อยห้าสิบโอเคผมมาตรงนี้ก่อนนี่นะบอสริวมาที่ทุกคนนะครับท้วงนักหนา ไอ้โครงกระดูกตรงนี้นั่นเองแปะ เก่งบอกวะ โว้ยสายฟ้าลงไม่ถึงแป๊บนึงไอ้ตรงนี้ถึงปะโอเคอันนี้ได้อยู่แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง อืม นี่นะ เออโอ้โห มาครับมาครับนี่มาพี่มาแล้วน้องโหแล้วบอสตีอย่างง่ายโอ้ย มี skill นี้ด้วยเหรอวะนึกว่าใช้ได้แค่ skill เดียวโอ้แล้วอย่างแรงอ่ะนี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่ผลพระนะตายไปแล้วเนี่ยคือที่ผมอึดนี่คือไม่ใช่อะไรนะผมอัพสายผลนะครับเพราะงั้นเวลาแปลงร่างเป็นผลพระเนี่ยเราจะอึดนั่นเอง นิดเดียว โอเคได้ละได้ละ นี่สายฟ้าโอเค วู mastery ได้เยอะนะเนี่ยตัวนี้ทำมาเล่นไปต่อไปก็คือบอสกิโลแล้วก็บิ๊กมัมนะครับไหนขอดูดหน่อย ดูด โดนไฟช็อต เอาไม่ตายด้วย นี่เนี่ยเอาไม่ตายลงได้ปะอุ้ยลงถึงโอเคได้อยู่ไปครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันตัวต่อไปเลยครับก็คือบอสตัวสุดท้ายแล้วบิ๊กมัมนั่นเองเนี่ยเราก็ต้องใช้เหมือนเดิมครับผลพระเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโอ้โหแปลงร่างหน้าอืมเจ็บบอกเลยเจ็บ อีกนิดเดียวครับผมนิดเดียวที่แปลว่านิดเดียวจริงๆอย่างไหนขอสักหมัดดิ นี่เนี่ย ตายแล้วเอ้ย โอ้ยขาดอีกแค่ห้า mastery ไปแล้วเนี่ยแวะไปที่เกาะนี้แป๊บหนึ่งนะครับก็คือเออเกาะช็อกโกแลตนะฮะเกาะเดิมเลยอ่ะไม่พ้นเกาะนี้เหมือนเดิมนะฮะหลังจากที่เออขาด skill นะครับต้องมาเกาะนี้ตลอด โอเค เพราะเกาะนี้มันฟาร์มง่ายนั่นเองนะฮะ แค่ชุดนี้เสร็จนะครับผมว่าน่าจะครบเลยนะห้า mastery น่าจะไม่เยอะทำไงดีให้มันแบบตายพร้อมกันวะ ค่อยๆแล้วกันเอาสายฟ้าไป อืมเต็มหน้าบอกเลยเต็มหน้าอันนี้ช็อต แล้วก็ช็อตโอ้โหสายฟ้าเป็นแบบ เอ โอ อี นะโคตรดี เรียบร้อยฮะอีกแค่ skill เดียวรอสายฟ้ารีก่อนเจอลัมโบดราก้อนหน่อย อืมครบไหมไม่ครบการ mastery เดียวมาตัวเดียวพอ ช็อต เออครบสักทีฮะส่วน skill V ก็ Thunder Bomb นะครับประมาณนี้ แค่นี้เลยนะครับไม่มีอะไรเนี่ยแล้วก็โยนไป นี่ฮะประมาณนี้สลับ วี หนึ่ง เดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปหาคนดูนะครับก็คือคนที่ติดตามเราไว้นะเพื่อที่เราจะจอยเขาเข้าไปแล้วก็ขอร้องให้เขานะครับช่วยแบกดันเรานั่นเองก็ทั้งหมดหกตานะฮะผมจะเป็นคนซื้อชิปเองนะส่วนเขาก็มาช่วยผมฆ่ามอนในดันอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะมีคนช่วยผมหรือเปล่าผมจอยคนนึงเข้ามานะครับแล้วไม่รู้ว่าเขาจะอยู่หรือเปล่านะเฮ้ยเหมือนจะอยู่นะครับเหมือนจะอยู่นี่ไงนี่ไงคนนี้คนนี้คนนี้หยุดก่อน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 เขาจะจำเราได้ไหมเดี๋ยวเข้าคาเฟ่ก่อนเข้าคาเฟ่ก่อนเออเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนลองดูนะฮะเขาจะช่วยผมไหมขอให้ช่วยเหอะมังกรได้ไหม ไม่ไม่ได้อัปเดตหน้าไม่มีใช้เขาน่าจะจำเราไม่ได้นะฮะเลิกเรียนเดี๋ยวแบกได้ไหมผมว่าเขารู้จักแน่เลยนะฮะจั่วหัวเลยดีกว่านะฮะผมเพื่อความมั่นใจว่าเขารู้จักเราหรือว่าจำเราได้หรือเปล่านะฮะ โอเค <laughs> เหมือนผมจะเจออีกคนนึงแล้วนะฮะ <laughs> หวัดดีไปก่อนเลยนะฮะนี่แหละคนนี้แหละครับผมจอยเข้ามานะฮะเนื่องจากว่าเขาติดตามผมนะเพราะงั้นผมก็เลยเข้ามาดูเขาไม่ตอบเราผมจะหนีแล้วผมไปแล้วนะ ผมจะไปแล้ววิ่งตามด้วยว่ะเฮ้ยวิ่งตามเลยเออเฮ้ยเอ้ยผมโดนดักผมโดน stalker เฮ้ยผมรู้ละ ผมจะแอบอยู่ข้างในนี้นะฮะผมแอบได้เนียนแอบได้เนียนมากเขาต้องไม่เห็นแน่อย่างซุกแบบนี้เออไม่น่าจะเห็นนะฮะ <laughs> เฮ้ยจะเห็นหนีเลยเฮ้ยนี่แหละเนียนเนียนของจริงเนียน ผมโดนผมโดนสอดแนม โอ้ยผมว่าผมหาคนช่วยไม่ได้เลยเนี่ยเพราะงั้นอาจจะต้องโซโล่นะโซโล่ดันคนเดียวนะครับยังอยู่โอ้โหผมว่าผมไปละเนี่ยเดี๋ยวผมไปลงดันละจะไปด้วยหรือเปล่าเขาจะไปด้วยเปล่าวะมาแล้วผมไปละไปละบายจะไปไหมจะไปไหมไปไหมไม่ไปด้วยกันเหรอไปคนเดียวก็ได้ไปคนเดียวก็ได้อย่าคิดว่าไม่กล้านะไปคนเดียวก็ได้เออไปคนเดียวก็ได้ผมจะลองใช้ผลพาแล้วก็โซโล่ดันดูนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ลองดู เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ว่ะ ลงดันครั้งแรกว่ะ <laughs> มาเฮ้ยมีคนพิมพ์ว่า เอฟ ซี หรือมันจำได้ผมจะไหวไหมเนี่ยต้องหกตาเลยนะเว้ย <laughs> คนเดียวเลยนะเว้ยมาโอ้โหแล้วอะไรเนี่ยเฮ้ยโดนขโมยไปกินแป๊บนึงใจเย็นครับเราต้องใจเย็นไว้นะฮะในสถานการณ์แบบนี้ถ้าเราใจร้อนนะครับจะไม่มีใครใจเย็น โอเคโอ้โหเราไม่ได้เอาเผ่า วี สี่ มาด้วยเราเป็นเผ่า วี สาม อยู่นะฮะเอาเป็นว่าคลิปหน้าจะทำเผ่าเงือก วี สี่ แล้วกันนะฮะเอาละครับเดินทางมาถึงบอสแล้วนะฮะ จะรอดปะเนี่ยรอดแหละนะครับชิวๆผมว่าแต่ว่ามันใช้เวลานานนะดิตอนนี้ก็ผ่านไปหลายนาทีแล้วฮะเหลือแค่ห้านาทีเองขอให้ผ่านได้แล้วกันนะฮะ ใช้เวลานานเหลือเกินแต่ละดัน ผมว่าต้องหาคนช่วยจริงๆแล้วนะครับไม่งั้นคนเดียวนี่น่าจะนานเอาเรื่องเลยนะ นี่แน่ตายเหอะตายเหอะ นานละโอเคเรียบร้อยครับเฮ้ยเดี๋ยวผมลืมผมลืมใช้ผลสายฟ้าผมต้องลงใหม่ใช่ไหมเนี่ยโอเคโอเคเราไปเจอกันอีกทีนึงตอนที่ผมเอ่อเรียกว่าอะไรดีล่ะเรียกว่าเราขึ้นไปทำโพลเลยแล้วกันนะฮะ
A few moments later.
โอเคครับมาถึงรอบสุดท้ายแล้วก็คือรอบที่ขึ้นไปทำเป็นเรื่องของโพ วี สอง นั่นเองนะฮะใช้เวลานานเหลือเกินโอ้ย ไอ้นี่ก็เก่งเกิน <laughs> เก่งเกินโอเคผมไม่รู้ว่ามันเลือดเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันเก่งมากๆเลยบอสตัวนี้กูจะตีตายเนี่ยใกล้ตายละโอเคผมต้องเปลี่ยนเป็นผลเอ่อเอ่อตอนนี้อีกนิดนึงนิดนึงตอนนี้ต้องกลับไปใช้ผลสายฟ้านะฮะว่าแต่กลับร่างไงโอเคอืมไฟช็อตนี่แน่โอเคเรียบร้อยเสร็จสักทีได้เงินม่วงไม่ถึง หนึ่งพัน ด้วย ได้มาแค่เก้าร้อยหกสิบสองเฮ้ยมาถึงแล้วฮะประตูสวรรค์สวัสดีครับ God Enel Thunder God แล้วก็ใช้ ห้าพัน fragment นะฮะในการซื้อมาโพ วี สอง แบตเตอรี่สามร้อยห้าสิบโอเคผมว่ายังไงมันก็ฟาร์มได้แหละนะครับไม่น่าจะยากอะไรขนาดนั้นเพราะมันเป็นเป็นดาบนั่นเองนะฮะถ้าเป็นผลพิศาจนี่จะยากนะไหนลองดูดีว่า elite เกิดหรือเปล่าเกิดนะฮะอยู่ที่เกาะไฮด้าโอเคมุ่งหน้าไปเกาะไฮด้าแป๊บนึงผมก็ใช้ของเดิมนะครับแล้วก็จะลองเอาไป พี วี พี กับคนโลกสองดูนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะกับผลสายฟ้าจริงๆผมปกติผมเล่นผลสายฟ้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องหามอน elite ก่อนนะฮะ ว่าจะไปเกิดอยู่ไหนวะเนี่ยมาถึงกันแล้วฮะรู้สึกว่าจะเป็นตัวเออแมกมาอีกแล้วเหรอวะโอเคลองสายฟ้าดิ damage เท่าไหร่อู damage ห้าพันโคตรเยอะโอเค skill นี้ skill นี้ก็ สี่พัน นะครับแรงมาก นี่แน่ช็อตเลย อืมแล้วก็การพุ่งนะครับการพุ่งก็ทำ damage เหมือนกันนะโอ้ นี่ เรียบร้อยครับตายไปเนี่ยไม่ตายด้วยว่ะ อึ๊บ ชึบ <laughs> ไม่โดนหรอกอืมเรียบร้อยโอ้โหไม่ได้แล้วสลับที่เสกแอดมินนะฮะไปครับเดี๋ยวเรากลับที่โลกสองดีกว่านะครับแล้วก็ลองไป พี พี ดูนะว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะอุ้ยเข้ามาแล้วเหมือนจะเจอ <laughs> เหมือนจะเจออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยฮะขออนุญาตเก็บ เก็บไปหมดเลยเซิร์ฟนี้เหมือนจะไม่มีคน พี พี เลยครับก็คือผมไปหลายเซิร์ฟนะไม่เจอคน พี พี เลยนะครับน่าจะเป็นเพราะว่าคนน่าจะไปเรียนกันหมดหรือเปล่าอันนี้ใครใครไม่รู้ฮะผมเดินแบบเดินโล่งๆแบบนี้เลยแล้วกันซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้มีเผ่า วี สี่ ด้วยนะครับเพราะงั้นอาจจะสู้ใครไม่ค่อยได้นะต้องทำเผ่า วี สี่ อ่ะคนนี้ก็ไม่ออกมาฮะไม่มีใครเลยอ่ะเงียบกริบเลยผมไปทุกเซิร์ฟแล้วจริงๆนะเงียบมากฮะน่าจะต้องกลับโลกหนึ่งสุ่มผลได้โอ้ยสุ่มผลได้แล้วได้ Falcon โอ้โหโคตรกระจอกเหมือนเซิร์ฟนี้จะมีคนนะฮะหนึ่งคนวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้ ช็อตล่วงหน้าเลยได้ไหม ช็อตไม่ได้ฮะอืมหมัดใหญ่เนี่ยเวลาแบบเราอยู่บ้านนานๆนะ <laughs> อะไรมามองหน้า มามองหน้าทำไมอุ้ยมันแอคอะมันแอคเราดูมันแอคอะไร อืมพ่นไฟโชว์เลยพ่นไฟโชว์เลยท้า พี พี เลยดีไหมคือผมไม่รู้ว่าจะเล่นของอะไรดีนะฮะตอนนี้เอาว่ะมานี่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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้เออเจอคนทางนี้มาทางนี้มันจะเปิดโอ้โหเปิดเต็มหน้าเดี๋ยวมีใครมาเปล่าไม่มีนะ หนีทัน อืมอะไรอะนาย <laughs> อะไรอะนายอืม นี่ นี่ เรียบร้อยฮะตายหนีไม่ได้หรอก อืมจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนฮะ ช็อตล่วงหน้าช็อตล่วงหน้าอึ๊บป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 ึ๊บไม่โดนมั่วเลย combo อะไรไม่มีอ่ะมั่วฮะเน้นมั่ว <laughs> ดูดเลือดกลับไม่ได้เอ้าใครมานายเอานี่ไปกินทั้งคู่แหละเฮ้ยอะไรอยู่เนี่ยไอ้ผลพระนี่มันเป็นอะไรเดี๋ยว เล่นแบบชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ได้อะใช้ผลพระไล่ตีคนอื่นเขายังจะมาร่วมวงอีก เอาโดนใครโอ้โหตายได้เลยเนี่ยอุ้ยผมตายได้เนี่ยโอ้โหโอ้โห เปิดทางขี้หลบได้ไหม น่าจะได้อยู่โอ้โหแล้วเกือบตายอะไรอยู่เนี่ยผมเบื่อผลพระมากถ้ามีเผ่า วี สี่ จะไม่ว่าอะไรเลยอันนี้คือไม่มีไงแล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยคนทั้งเซิร์ฟแม่งไล่อยู่คนเดียว ใกล้ตายต้องทำไงฮะ อืมอืม ขอขอเออ <laughs> เรียบร้อยเฮ้ยผลพระหยุดดิแล้วใครอีกคนหนึ่งข้างล่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะเยอะเหมือนจะเยอะซะด้วย เฮ้ยเอาคิซึเนะมาอย่างงี้เอาเปิดเผาอีกโอ้โห ผมว่าผมปล่อยเขาสู้กันนะฮะส่วนเราก็เนียนๆปล่อยเขาสู้กันส่วนเราก็เนียนๆเขาเสียบส่วนเฮ้ยสวัสดีนายน่าคุ้นๆนะนายเฮ้ยไปเก็บผลดีกว่าผลเกิดนะฮะระหว่างออกไปผมว่าโดนแน่เลยฮะผมงานกลับไปเป็นคิซึเนะก่อนไม่รู้เกิดทางไหนนะผมไปทางนี้ <laughs> ผมไปทางนี้ดีกว่า อันตรายฮะปล่อยมันไปตรงนู้นปล่อยมันตีกันไปดูดิป่านนี้มันยังไม่ตายเลยอ่ะอ๋อมันวิ่งเอาเป้าหมายมันเปลี่ยนเอา <laughs> เป้าหมายมันเปลี่ยนว่ะผมจะไปเก็บผลครับพี่พี่ใจเย็นสิพี่น่าจะอยู่ที่เกาะครึ่งหนาวครึ่งร้อนไม่มีนะฮะ น่าจะอยู่เกาะนี้นะฮะเกาะด้านหน้าเอาผลพระอีกแล้วผลพระอีกแล้วโอ้โหแล้วเวลอย่างเยอะโอ้ผลยางโอ้โห ขอเถอะเข้าหัวนายอ่ะฉันขอเถอะฉันขอเถอะกลับร่างอย่างนี้ก็นี่เรียบร้อยขอบคุณครับโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมและนี่อะไรวะเนี่ยโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมฮะบ๊ายบายครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยว เจ็ด เอ็ม เข้าเซิร์ฟมาครับฉลามขาวเข้าเซิร์ฟมาต้องหนี